สวัสดีครับช่างเมย์ไฮโลครับผม วันนี้ก็มีจานรีโมทรอบใบครับ เล่นกับนะครับตัวนี้เป็นเต่านิ่มหรือเล่นกับลูกเม็ดแข็งหรือเล่นกับเม็ดปะหน้าก็ได้ครับผม กดได้รอบจานเลย ตัวนี้เป็นรีโมทตูดสวยนะครับเห็นไหม ปุ๊บ ตัวนี้เป็นรีโมทตูดสวย เห็นไหมครับ เอา กดเอียวเห็นไหมครับ นะครับ เห็นไหมครับ ก็ยังขึ้นมาอย่างนี้เราก็เป็น6 4เอียวก็ได้11ไฮโลก็ได้ครับผมกดได้รอบใบนะครับตัวนี้ รอบใบได้เลย ตรงนี้ก็ได้ตรงนี้ก็ได้ครับผม ตรงนี้ก็ได้ได้หมด ตรงนี้ก็ได้ ตรงนี้ก็ได้ได้หมดครับผม ประมาณนี้ครับจานใบนี้มันแรงครับผม กดทีเนี่ยเป็น3เลยก็ได้ เห็นไหมครับ ตั้งตรงนี้เป็น3เลยก็ได้ครับผม ตั้งตรงนี้เป็น3เลยก็ได้เห็นไหม ตั้งตรงนี้เป็น3เลยเห็นไหมครับ ตั้งตรงนี้เป็น3เลย ประมาณนี้ครับมันแรงครับผม ปุ๊บ จาน ดูตูดครับผมตูดวัดดวงตูดสวยเห็นไหมครับ ตูดสวยตูดวัดดวงเห็นไหมครับ ตูดสวยๆเนียนๆอย่างนี้ครับผม ที่นี่ที่เดียวครับผมช่างเมย์ไฮโลครับ ทำให้ลูกค้าเพิ่งเสร็จก็รีวิวให้ลูกค้าก่อน และอีกอย่างครับผมที่จานไม่ติดแม่เหล็กนะครับเอาแม่เหล็กลงวิ่งนะครับ เห็นไหม เห็นไหมครับตัวนี้แม่เหล็กเอาลงวิ่งนะ วิ่งที่จานอย่างนี้ได้เลยเห็นไหมครับ แม่เหล็กไม่ติดที่จานนะครับ ประมาณนี้ครับ ตัวนี้เป็น จับตัวไหนได้บ้าง เนี่ยแม่เหล็กเห็นไหม แล้วก็ นะครับ ล้างน้ำแช่น้ำได้ครับนะครับเอาลงไปแช่ได้เลย นะครับ นะครับ แช่หรือจะล้างเอา ซันไลต์สบู่อะไรล้างก็แล้วแต่ลูกค้าครับได้หมด นะครับ ไม่ต้องกลัวพังกลัวเสียนะครับอย่าทำแตกก็พอครับผม ถ้าทำแตกนี่ก็ ไม่รับผิดชอบแหละนะครับ กดในน้ำได้เลย เห็นไหมครับ ปุ๊บ เห็นไหมครับทำงานในน้ำได้เลยสบายๆครับนะครับ เอียวนะครับรอบใบเหมือนเดิมครับ6เนี่ย เอียว6เห็นไหมครับ อ้าวเอียว6เห็นไหมครับถ้าเข้าข้างๆนี่กอได้เลยเห็นไหม6เห็นไหมครับ ประมาณนี้ครับผม ตัวนี้ก็เป็นจานรีโมท ตูดสวยวัดดวง แช่น้ำล้างน้ำได้ ใส่แป้งใส่อะไรก็ไม่ต้องกลัวมันไปอุดอะไรครับไม่เกี่ยว นะครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับผม แล้วก็มีเป็นจานรีโมทเข็มนะครับ จานรีโมทเข็มนะครับ รีโมทเข็มตัวนี้เล่นกับจานเล่นกับลูกวัดดวงครับผมเล่นกับลูกนะครับ นี่ครับ กดได้หมดครับผม กด6เห็นไหมครับ ได้หมดครับผมเอาดูตูดวัดดวงเหมือนกันครับผมตูดสวยๆวัดดวงเหมือนกันครับ ประมาณนี้ครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ ตัวจานรีโมทเข็มเล่นกับลูกวัดดวงนะครับ เม็ดวัดดวงเล่นกับลูกวัดดวง แต่ตัวนี้จานรีโมทเครื่องตัวนี้ต้องเล่นกับลูกเต๋าของมันครับผมเล่นกับลูกเต๋าของมันนี่ครับใครสนใจก็ติดต่อมาที่เบอร์ครับผม 0928900185 ครับผมนี่เบอร์โทร Facebook ก็ไฮโลช่างเมเพจใหม่ เข้าไปสั่งซื้อได้เลยน้ำโดน เข้าไปสั่งซื้อได้เลยครับ Facebook ก็ตามนี้เลยเขียนตามนี้เลย อันนี้ก็เป็น ID Line ประมาณนี้ครับ ID Line Facebook แล้วก็กดติดตาม YouTube ไปครับ เวลาผมมีจานรุ่นใหม่ๆ มันจะได้เด้งขึ้น แล้วก็จะได้รู้ความคืบหน้าเร็วกว่าเพื่อนครับผมนี่ครับ ตอนนี้ก็กำลังจะส่งให้ลูกค้าครับผมอ่ะยกขึ้นนี่ครับที่อยู่ลูกค้าปิดไว้ก่อนนี่ครับ2-3 กล่องครับวันนี้สนใจก็ติดต่อมาเลยครับ สวัสดีครับ